TikTok มีปุ่มเมนูเพิ่มจ้า ก่อนจะไปฟังมือใหม่ที่ต้องการรู้วิธีสร้างช่อง TikTok ให้มีคนติดตามเยอะๆแม่วันมีกลุ่มสอนฟรี กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของแม่วันค่ะ แล้วทำตามคำแนะนำ แล้วฝากกดติดตามเพื่อนคนนี้ด้วยนะ เข้าไปดูโปรไฟล์ของเพื่อนได้เลยจ้า และติดตามคนที่อยู่ในคอมเมนต์ต้องการมีเพื่อนอย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยค่ะให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่จุด3จุด แล้วก็ไปที่ ผู้สร้าง แล้วก็ไปที่การวิเคราะห์ เห็นไหมคะว่ามีปุ่มอะไรเพิ่มขึ้นมา ไลค์ค่ะ การวิเคราะห์ไลฟ์สดของเรา โอ้โห เห็นไหมคะ TikTok ทำการวิเคราะห์ให้หมดเลย ลอง click เข้าไปดูตรงคำว่าวิดีโอนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะบอกหมดเลยค่ะว่าเราใช้เวลาในการไลฟ์เท่าไหร่ ไลฟ์วันไหนบ้างนะคะ ก็มีการวิเคราะห์ให้ด้วยค่ะว่าการไลฟ์ของเราเนี่ยมาจากผู้ติดตามเนี่ย เวลาที่ดูเฉลี่ยเนี่ยมีเท่าไหร่ ผู้ติดตามใหม่ได้กี่คนนะคะ แล้วก็ยอดเข้าชมที่สูงสุดเท่าไหร่ มีจำนวนกี่คน แล้วยังแยกระหว่างผู้ติดตามและผู้เข้าชมใหม่ น้องๆสังเกตดูนะคะว่ายิ่งถ้าเราไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น จะมีผู้ชมอื่นก็ที่ชมไลฟ์สดของเราด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นอีกนะ เนี่ยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผู้ชมที่ไม่ซ้ำกันด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าจะมีกราฟแสดงหมดเลยทั้งคนที่ส่งของขวัญแล้วก็ผู้ติดตามวิดีโอของเราค่ะ เขาจะบอกอย่างละเอียดเลยนะคะ ถ้ายังไงแล้วใครไลฟ์สดได้แล้วลองไปวิเคราะห์ดูนะคะ และแนะนำให้ไลฟ์สดทุกวันค่ะ วันละ1ชั่วโมงนะ